สวัสดีบารมีคนจน 5 กลุ่มอาชีพอดทบทวนสิทธิ์ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ว่าจะมีกลุ่มอาชีพอะไรใดบ้าง คอมเมนต์บอกพี่น้องบารมีด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง ch10 บารมีคนจน ข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชน แด่พ่อแม่พี่ป้าประชาชนผู้ยิ่งใหญ่ ถ้าหากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ กรุณาช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้ได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารทุกครั้งนะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าใช่ ช่วยกรุณากดแชร์ออกไป และอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบารมีคนจนด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย เพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรมาใหม่ๆ ท่านก็จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกครั้ง จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กลับมาพบกับผม บารมีคนดีครับ กับรายการบารมีบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวบรวมสิทธิประโยชน์เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับ ก็สำหรับวันนี้นะพี่น้องทุกท่านนะ ก็มาพบกันอีกแล้วครับ กับในวันที่ 18 เมษายนครับผม ก็เรียกได้ว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะ ที่จะได้ทราบผลการลงทะเบียนครับ ซึ่งก็ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าในวันสุดท้ายที่จะมีการทำการ และก็จะทราบผลนั่นก็คือวันที่ 19 เมษายนนี้ครับผม และก็ในวันที่ 20 ก็จะต้องมีการทำเรื่องในการทบทวนสิทธิ์ให้ทันท่วงทีครับพี่น้อง ก็ขอย้ำนะครับว่าให้ทัน อย่างเช่นถ้าใครจะทบทวนสิทธิ์ ถ้าหากว่าอาชีพไม่ตรง ก็คือมี AI ตรวจสอบแล้วเนี่ย แล้วก็มันไม่ตรงกับความเป็นจริงในอาชีพของท่านเนี่ย พ่อแม่พี่น้องก็มาขอในการลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ ทำผ่านเว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com เนาะเหมือนเช่นเคยครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม ก็สำหรับในเรื่องราววันนี้นะครับผมก็คือท่านลวรณเนี่ยก็ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าจะมีการปิดการลงทะเบียนในวันที่ 22 เมษายนนะครับผมขอย้ำนะครับ ในวันที่ 22 เมษายนจะมีการปิดการลงทะเบียน ก็ซึ่งตรงนี้นะครับพี่น้องบารมีครับก็จะมีการโอนเงินไปให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจำนวน 3.2 ล้านรายแล้วนะครับผมและก็ใช้เงินไปเป็นจำนวน 1.6 หมื่นล้านบาทแล้วนะครับ ซึ่งก็ในช่วงรอบที่ 1 ถึงรอบที่ 3 นี้นะก็คือมีการโอนเงินให้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 17 เมษายนนะครับผมก็คือ เร็วๆนี้เลยก็คือเป็นวันสุดท้ายของล็อตที่ 3 แล้วกันนะครับพี่น้องครับเพราะว่าในส่วนถัดไปเนี่ยก็จะเป็นล็อตที่ 4 แล้วนะครับก็คือ 18 กับ 19 นี้เนาะก็คือตอนนี้แหละครับ ก็อีก 2 วันในวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมจากที่ได้มีการนั่นไปนะพี่น้องทุกท่านนะก็ไม่แน่ใจว่าวันเสาร์อาทิตย์วันนี้เนี่ยจะมีการโอนเงินหรือเปล่านะแต่ว่าการประกาศผลเนี่ยมีแน่นอนนะครับภายในวันที่ 19 ท่านจะได้รับรู้ผลแน่นอนทุกคนเลยนะครับทั้ง 27 ล้านคนครับ ก็จากการลงทะเบียนนะครับผมพี่น้องตอนนี้เนี่ยมีผู้ลงทะเบียนรวมแล้วเนี่ย 27.7 ล้านรายกันเลยทีเดียวครับ โดยมีจำนวนผู้มาลงทะเบียนตอนนี้นะครับก็คือตอนนี้มีทิศทางที่ลดลงนะครับก็เลยจะมีการปิดละเพราะว่า จะปิดการลงทะเบียนในวันที่ 22 นี้อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องทุกท่านก็เดี๋ยวเนี่ยเรามาเช็คกันนะครับว่าใน 5 กลุ่มอาชีพจะมีอาชีพใดบ้างที่ไม่สามารถในการขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับผม ก็สำหรับอาชีพแรกนะครับนั่นก็คืออาชีพเกษตรกรครับใครที่เป็นอาชีพเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับที่ AI เขาตรวจสอบแล้วเนี่ย แล้วก็พบว่าเป็นอาชีพเกษตรกรนะครับผมก็อาจจะมีการไปขอยื่นทบทวนสิทธิ์ได้แต่ถ้าท่านเป็นเกษตรกรตัวจริงมีสมุดเล่มเขียวเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้นะครับ อาชีพที่2นะครับผมก็คืออาชีพเจ้าของสถานประกอบการนะครับที่มีลูกจ้าง4คนขึ้นไปครับ ขอย้ำนะครับพี่น้องบารมีครับเจ้าของสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง4คนขึ้นไปนะครับนั่นก็คือท่านเนี่ยอาจจะมีการเข้าเกณฑ์ในส่วนที่ไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นสถานประกอบการและก็จะได้รับเงินเยียวยาในส่วนของผู้ประกอบการนะครับ จะไม่ได้รับเงินเยียวยาของสิทธินี้นะครับสิทธิ์ของการเยียวยาลูกจ้างนะครับผมอันเนี้ยไม่ได้นะเพราะว่าเป็นของอาชีพแรงงานอะไรต่างๆนะครับท่านจะไม่ได้ท่านจะไปได้ในส่วนของเจ้าของกิจการนะครับทางรัฐบาลเขาก็มีพวกเงินกู้อะไรต่างๆไว้เตรียมการไว้ให้แล้วนะครับผม ก็สำหรับอาชีพที่3นะครับก็คืออาชีพข้าราชการบำนาญที่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับได้มีการประกอบอาชีพอื่น ก็คือบางคนเนี่ยเคยเป็นข้าราชการบำนาญแต่ว่าไปทำอาชีพค้าขายเนี่ยแล้วก็มีการไปลงทะเบียนว่าทำอาชีพค้าขายเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านเนี่ยได้รับเงินบำนาญอยู่ทุกเดือนอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม สำหรับข้าราชการถ้าใครที่เกษียณอายุไปเนี่ยนะครับสำหรับข้าราชการนะก็คือปกติเนี่ยถ้าหากว่าทำงานอยู่มีเงินเดือน 30,000 ใช่ไหมครับถ้าหากว่าเกษียณออกไปท่านก็จะเหลือเงินเดือนครึ่งหนึ่งได้เดือนละ 15,000 โดยที่ไม่ต้องทำงานนะครับ อันเนี้ยก็ขอให้เข้าใจกันตรงนี้นะเผื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะครับไม่เคยทำงานข้าราชการเนาะตรงนี้ ข้าราชการถ้าเกษียณไปแล้วจะได้รับเงินบำนาญครึ่งหนึ่งนะครับผมของเงินเดือนที่เป็นเดือนสุดท้ายนะครับอันนี้ก็แจ้งเอาไว้เป็นความรู้เนาะ ก็ถือว่าได้รับเยอะอยู่แล้วแหละครับว่ากว่าจะเกษียณเนี่ยก็จะได้รับเยอะอยู่แล้วแล้วจะมาขอรับเงินเยียวยาตรงนี้ไม่ได้นะครับผม ถัดไปนะครับอาชีพที่4นั่นก็คือแม่บ้านนะครับแม่บ้านที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเลี้ยงลูกดูหลานดูแลสามีอยู่กับบ้านนะครับผมก็จะมาบอกว่าเรารับจ้างสามีทำงานแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเขามาตรวจสอบทบทวนสิทธิ์เนี่ยจะมีการเดินทางไปถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับก็จะมีการถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆนะครับ มีการส่งข้อมูลเข้ามายังส่วนกลางก็เพื่อขอประมวลผลต่อไปนะครับถ้าเป็นอาชีพแบบนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะไม่ผ่านอย่างแน่นอนนะครับเป็นแม่บ้านเนาะ อาชีพที่5ครับพี่น้องอาชีพสุดท้ายนั่นก็คือนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานพาร์ทไทม์ครับ หรือรับจ้างอิสระไปด้วยนะครับตรงนี้กำลังมีการทบทวนอยู่นะครับว่าจะมีการช่วยเหลือเยียวยาให้กับนักเรียนนักศึกษาหรือไม่นะครับเดี๋ยวจะมีมาตรการออกมาอย่างแน่นอนนะ ก็สำหรับกลุ่มอาชีพที่ไม่มีสิทธิ์ในการขอยื่นการทบทวนสิทธิ์ก็จะมี5อาชีพดังนี้แหละนะครับที่ได้มีการแจ้งไปเนาะก็จะต้องขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเอาไว้เลยนะครับว่า ตรงนี้นะครับมันเป็นในเรื่องของอารมณ์ต่างๆนะครับบางทีเนี่ยคนเรานะ มันไม่มีจะกินจริงๆนะครับพี่น้อง บารมีก็เข้าใจนะแล้วก็เห็นใจกับทุกท่านด้วยจริงๆนะครับและขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านขอให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในส่วนตรงนี้ไปให้ได้ด้วยดีนะครับ เอาละครับสำหรับตรงนี้ถ้าบารมีมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปขอกราบประทานอภัยกับพ่อแม่พี่น้องเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผม และก็จะขอบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับว่าถ้าหากว่าพี่น้องกำลังเดือดเนื้อร้อนตัวหรือว่ามีความทุกข์ใจอะไรใดๆเนี่ย พี่น้องครับให้มองหาคนที่อยู่รอบข้างเรานะให้มองหาคนที่เขารักเราคนที่เขาเป็นห่วงเรา ลองครับพี่น้องลองไปพูดคุยกับเขาพ่อแม่เราเอ่ยคนรักของเราเอ่ยลูกเลยอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแมวก็ตามนะใครที่เดือดร้อนแล้วไม่มีใครอยู่เคียงข้างเลยเนี่ย ไปคุยกับแมวก็ได้นะพี่น้อง บารมีคนจนไม่ได้จะว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะก็คือแบบสัตว์เลี้ยงอะครับพี่น้องบางคนเลี้ยงนกแก้วบางคนเลี้ยงไก่อะไรเงี้ยเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยพี่น้องอะลองไปคุยไปทำอะไรดูนะพี่น้องนะเพราะบางทีเรากักตัวอยู่บ้านแล้วเราก็ไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆอ่ะ คุยกันไปนะที่พี่น้องทุกท่านนะอ่ะก็คือไม่อยากจะให้ทุกข์ใจไปมากกว่านี้นั่นแหละนะครับพี่น้องบารมีทุกท่านทุกวันนี้บารมีท้อนะบารมีก็คุยกับแม่คุยกับพ่อถ้าบารมีเหงาๆนะบารมีก็เอาแมวมากอดนะครับพี่น้องทุกท่านครับ อ่ะพี่น้องทุกท่านครับถ้าหากว่าท้ายที่สุดนี้พี่น้องบารมีท่านไหนที่มีคำถามอะไรสงสัยนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ในด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ ก็สามารถที่จะสอบถามคำถามกันได้เลยนะเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะคำถามยาวก็ได้แล้วถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กรุณาก็ช่วยกดแชร์ออกไปยัง Facebook ต่างๆให้พี่น้องที่อยู่ใน Facebook ได้รับทราบการแจ้งเตือนข่าวสารอันนี้ด้วยเถอะนะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับพี่น้องบารมีทุกท่านครับถ้าหากว่าพี่น้องบารมีท่านไหนอยากจะพูดคุยกับบารมีคนจนคนนี้ล่ะก็พี่น้องครับทักทายมาหาที่เพจบารมีคนจนกันได้เลยนะ ดูตามคลิปวิดีโอที่ท่านได้เห็นเลยนะครับบารมีคนจนได้ทำคลิปวิดีโอสอนเอาไว้แล้วสามารถทักมาหาเพจ Facebook บารมีคนจนได้เลยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่ว่าท่านจะได้ส่งข้อความส่งรูปภาพมาหาบารมีได้นะแต่ถ้าหากว่าบารมีคนจนยังไม่ทันตอบเนี่ยบารมีขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับบารมีกำลังตอบพี่น้องท่านอื่นอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องท่านอื่นเขาทักมาก่อนบารมีก็ต้องทำตามลำดับนะพี่น้องทุกท่านนะได้โปรดเข้าใจบารมีคนจนด้วยนะครับ เอาละครับพี่น้องบารมีคนจนคนไทยทุกท่านครับวันนี้บารมีคนจนก็ขอหมดเวลาลงก่อนแล้วกันนะครับแล้วถ้ายังไงก็ขอให้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับใครไม่รู้ว่าจะคอมเมนต์ว่าอะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับพี่น้องสวัสดีบารมีคนจน โอเคนะครับพี่น้องทุกท่านบารมีก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรบารมีก็ขอพูดคำว่าสวัสดีบารมีคนจน ประมาณนี้ครับพี่น้องทุกท่าน ท้ายที่สุดนี้ขออวยพรให้ท่านนั้นมีชีวิตที่สดใสมีหัวใจที่เบิกบานบารมีคนจนข่าวสารเพื่อพี่น้องปวงชนแด่พ่อแม่พี่ป้าปวงประชาชนคนไทยผู้ยิ่งใหญ่หมดเวลาและขอตัวลาก่อนไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมมากดติดตามเป็นครอบครัวด้วยกันนะครับ